สุขาดี มีความสุข นโยบายใหม่ ปิดชมห้องน้ำเก่าๆ ให้ใช้ได้
สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมสุขาดีมีความสุขของโรงเรียนบ้านห้วยส้าน ตามที่ สพฐ. มอบนโยบายเรียนดีมีความสุข เพื่อเสริมสร้างความสุขและความปลอดภัยของสถานศึกษาค่ะ
ไปกันเลย เราจะพาทุกท่านมาชมห้องน้ำของโรงเรียน โดยมีทั้งหมดสองหลัง แบ่งเป็นห้องน้ำชายสามห้อง ห้องน้ำหญิงสามห้อง โดยโรงเรียนได้ปรับปรุงดังนี้ค่ะ
1. เปลี่ยนกระเบื้องปูพื้นใหม่ 2. เปลี่ยนโถสุขภัณฑ์ที่ชำรุดเป็นชักโครกแบบราดน้ำ 3. ติดตั้งอ่างล้างมือและกระจก 4. ทาสีห้องน้ำใหม่
เพื่อปรับปรุงห้องน้ำของโรงเรียนให้ได้ตามเกณฑ์มาตรฐานหลัก 5 ส ได้แก่ ส ที่ 1 สะอาด คือการรักษาความสะอาด สุขภัณฑ์ โถส้วม โถปัสสาวะ อ่างล้างมือ และสามารถสร้างความปลอดภัยให้ผู้ใช้บริการ โดยให้พื้นห้องน้ำทั้งภายในและภายนอกแห้งอยู่ตลอดเวลา มีกลิ่นหอมน่าใช้ ส ที่ 2 สะดวก คือการซ่อมแซม ปรับปรุงประตู ช่องระบายอากาศ ให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน และการจัดวางสิ่งของต่างๆ ให้เป็นระเบียบ เพื่อความสะดวกและปลอดภัย ส ที่ 3 สบาย คือมีระบบน้ำประปา ไฟฟ้า ไฟส่องสว่างทั้งภายในและภายนอก ให้เพียงพอและปลอดภัย ส ที่ 4 สุขลักษณะ คือการดูแลห้องน้ำให้มีบรรยากาศน่าใช้ และรักษามาตรฐานตามที่กรมอนามัยกำหนด เพื่อสุขภาพและอนามัยของผู้ใช้บริการ และ ส ที่ 5 สวยงาม คือการจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพทั้งภายในและภายนอกให้เรียบร้อย และเกิดความประทับใจต่อผู้ใช้บริการ นอกจากนี้ โรงเรียนบ้าน Huaysan ยังได้ปลูกฝังให้นักเรียนมีความรู้และรู้จักการใช้ บำรุง ดูแล และรักษาห้องน้ำอย่างถูกวิธี เพื่อให้นักเรียน ครู ได้ใช้ห้องน้ำที่สะอาด ถูกสุขลักษณะ ช่วยเสริมสร้างความปลอดภัยต่อสุขอนามัยที่ดีของนักเรียนและครู ส่งผลให้เรียนดีมีความสุข โรงเรียนบ้าน Huaysan ขอขอบคุณค่ะ